สวัสดีครับวันนี้มามามาใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับผมมาใส่ปุ๋ยมันนะครับ นะครับวันนี้รองพื้นนะครับ มันได้สามเดือนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมมาใส่ปุ๋ยยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบแปดครับ ใส่มันนะครับ นะครับทีมงานเขาครับ วันนี้ปลูกทั้งหมดสามไร่นะครับฟังนี่กับแม่นครับ นะครับเบิ้งหัวมันนะครับนี่ หัวมันนี่สามเดือนนะครับ ประมาณนี้ครับ ซ้ำขวด ขวดโซมนะครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับ อันนี้รองพื้นด้วย สูตร สิบหก สิบหก แปดนะครับบานเราไถกบเลยครับนี่ครับ เรายกร่องปลูกเลยครับนี่ครับ ได้หัวประมาณนี้ครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับ แตกดีครับ อันนี้มาใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ นี่ครับ เราจะพายางไปเบิ่งปุ๋ยนะครับ
เป็นจั่งใดน้อผู้สาวเก่าอ้าย บ่ได้
โอ้ยย่านหยังวะเนี่ย
แต่ใจอ้าย
มันคิดฮอดเจ้าหลายเด้ล่ะ
นะครับ ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบแปดครับ อันนี้รองพื้นสามถุงนะครับสามไร่นะครับ เดี๋ยวพาเบิ้งหัวมันครับเงานี้ครับ นี่ครับ อันนี้มันมันสามเดือนครับประมาณนี้ครับ หัวมันครับครับ ยาวเติบครับ รองพื้น ครับ ประมาณนี้ครับครับ
มันมันนะครับ
<laughs>
มันสามเดือนครับ วัดจะล่องมันไหนหยอดเงามัน มีน้ำร่องมันหักลงมันร่อง
ครับทีมงานพร้อมๆนะครับ เตรียมตัวสู่หูสู่คนละ มื้อนี้มาหกคนครับ มีแต่หัวใหญ่ๆนะครับ เอาครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ